ขอเชิญคุณศศินันท์ ธรรมนิธินันท์ครับ
ท่านประธานคะขอบคุณท่านประธานนะคะทนายแจมศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์ค่ะผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 11 พรรคก้าวไกลค่ะอาจจะเห็นหน้ากันบ่อยหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กไม่พูดไม่ได้นะคะก็สมัยเด็กก็เป็นหัวหน้าห้องเหมือนกันค่ะอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าประธานนักเรียนนะคะแต่ก็เคยเป็นหัวหน้าห้องมาก่อน <laughs> แต่อาจจะแตกต่างกันที่ว่าดิฉันมีลูก2คนค่ะแล้วก็เลี้ยงลูกเองทุกครั้งที่เวลาฉันเห็นญัตติฉบับนี้อ่านที่คุณท่านพิมพ์การเขียนเมื่อสักครู่นี้นะคะเรื่องราษฎรเอ่ยการโทษประชาชนโทษนั่นโทษนี่ ตั้งแต่มีลูกเอาจริงๆนะคะ ตั้งแต่มีลูกเนี่ยนะคะดิฉันมองคนเปลี่ยนไปเลยค่ะดิฉันใจเย็นกับคนมากขึ้นเข้าใจมนุษย์มากขึ้นค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าการสอนลูกเนี่ยการจะทำให้ลูกเป็นแบบไหนเนี่ยเราทำเป็นแบบอย่างให้เห็นได้เนี่ยง่ายมากในนี้มีลูกเล็กวัยเดียวกันหลายคนอยู่นะคะ เวลาเจอคนที่เอะอะก็เอาแต่โทษคนอื่นโทษนั่นโทษนี่นะคะหรือว่าสังคมไม่ดีก็โทษเด็กโทษว่าพ่อแม่สอนไม่ดีบ้างเนี่ยเขาอาจจะเติบโตมาแบบโดยสมัยเด็กพ่อแม่สอนยังไงรู้ไหมคะ เดินเตะโต๊ะทำไงคะ โต๊ะนี่มัน ไม่ดีจริงๆเลยมาทำลูกฉันทำไม เดินเตะเก้าอี้ทำไงคะ เก้าอี้นี่มันมา ทำลูกฉันทำไม ไอการสอนแบบนี้แหละค่ะมันทำให้เด็กคนนั้นเติบโตมาเป็นคนที่ไม่โทษอะไรนอกจากโทษคนอื่น แล้วดิฉันสอนลูกยังไงเหรอคะ เวลาลูกดิฉันเดินเตะโต๊ะเนี่ย ดิฉันจะบอกเขาว่าเจ็บไหมลูก เจ็บเพราะอะไร เจ็บเพราะว่าหนูไม่ระวังใช่ไหม เพราะหนูไม่ระวังหนูก็เลยเดินเตะโต๊ะ เพราะฉะนั้นครั้งหน้าหนูระวังมากกว่านี้นะลูก การสอนลูก การเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนมันไม่ได้ยากเลยค่ะ เวลาที่เราเห็นปัญหาในสังคมทุกวันนี้ที่ฉันไม่ได้โทษพ่อแม่หรอกค่ะแค่ทุกวันนี้พ่อแม่ทำมาหากินก็ลำบากมากเกินพออยู่แล้ว แต่การที่เด็กเยาวชนคนจำนวนมาก มีปัญหาในทิศทางเดียวกันเนี่ยแสดงว่าผู้มีอำนาจในสังคมผู้นำในสังคมเนี่ยค่ะมีปัญหา ทำยังไงให้เด็กรู้สึกไม่เกรงกลัว ทำยังไงให้เด็กถึงไม่ได้มีจิตสำนึกเพราะว่าเขาเห็นผู้มีอำนาจในสังคมเห็นนักการเมืองไม่มีจิตสำนึกหรือเปล่า ดิฉันเห็นด้วยกับท่านเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเมืองไทยน่าอยู่ที่สุดในโลกจริงค่ะเมืองไทยจะน่าอยู่ที่สุดในโลกถ้ามีเงินค่ะ ทุกคนอยากมาตายที่เมืองไทยไม่ต้องอยากมาตายหรอกค่ะประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยตายอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วค่ะ ขนาดนักปั่นจักรยานทั่วโลกยังมาตายที่ประเทศไทยเลยค่ะแล้วคนภูมิใจเรื่องนี้เหรอคะ พูดถึงเรื่องการสอนลูกต่อดีกว่า <laughs> ดิฉันเองก็ช่วงนี้สนุกกับการสอนลูกเพราะรู้สึกว่าการมีลูกการบ่มเพาะเด็กเนี่ยมันง่ายมากแค่ว่าเราอยากจะให้ลูกเป็นยังไงเราทำแบบนั้น เช่นเวลาน้ำหกทำยังไงคะแต่ก่อนเวลาน้ำหก เราก็จะบอกว่าเราก็จะตีเขาก่อน แล้วบอกว่าเดินยังไงให้น้ำหกเดินยังไงไม่ถือยังไงให้น้ำหก ทุกวันนี้ดิฉันสอนลูกยังไงคะ น้ำหกปุ๊บ ดิฉันก็บอกว่าน้ำหกแล้วเราทำยังไงกันดีครับลูก ลูกฉันก็บอกว่าน้ำหก ก็เช็ดไงครับมามี เราสองคนก็ไปหยิบผ้ามาช่วยกันเช็ด เราใช้สถานการณ์ที่มันเป็นสถานการณ์วิกฤตในการสอนเขาได้ ในสังคมก็เช่นเดียวกันค่ะ ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตทุกครั้งที่เกิดปัญหา เราต้องใช้สถานการณ์นั้นในการสอนหรือว่าให้ความรู้คนในสังคมไปพร้อมๆกัน มีเยาวชนทำความผิด แทนที่เราจะมานั่งจับผิดกันว่าพ่อแม่สอนมายังไงเอ๊ะตำรวจทำยังไงถึงจับคนนั้นผิดเอ๊ะอย่างนั้นยังไงทำไมเราไม่มาหาเหตุผลว่าอะไรกันที่ทำให้เด็กกลายเป็นฆาตกร สังคมแบบไหนกันคะที่หล่อหลอมเยาวชนแบบนั้นมาไม่ใช่พวกเราที่นั่งอยู่นี้กันทุกคนเหรอคะ เราทุกคนในนี้ต่างมีส่วนร่วมในการสร้างมนุษย์ขึ้นมาทั้งนั้นนะคะ การสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศไทยพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศดิฉันอ่านญัตติแล้วเนี่ยก็แอบเปิดดูในโทรศัพท์มือถือว่าตอนนี้เราอยู่ยุคไหนกันแล้ว ยุคนี้นะคะเขาพูดถึงพลเมืองโลกแล้วค่ะ เราจะทำยังไงให้เด็กไทยเติบโตไปเป็นพลเมืองโลกที่ดี ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่เคย พยายามจะให้ลูกเรียนในหลักสูตรธรรมดานะคะของประเทศไทยเพื่อคิดว่าจะได้รู้กันไปว่าหลักสูตรไทยมันเป็นยังไง เชื่อไหมคะ เอาเข้าไป2 อาทิตย์เอาลูกออกเลยค่ะแล้วกลับเข้าสู่โรงเรียนเอกชนเหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะไอเห็นหลักสูตรที่ลูกเรียนแล้วเห็นหนังสือที่ลูกเรียนแล้วเนี่ย ท้อใจแล้วก็ นึกไม่ออกจริงๆว่า เขาจะเรียนรู้อะไรจากหนังสือเหล่านี้ค่ะ แล้วสิ่งเหล่านี้มันเกิดมาได้ไงก็ไม่ได้เกิดจากนักการเมืองเหรอคะที่เราผ่านงบประมาณกันผ่านงบประมาณกันหรือเข้าไปนั่งในกระทรวงศึกษาธิการแก้ไขหลักสูตรการศึกษาสุดท้ายสังคมที่มันเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ใช่เพราะพวกเราที่นั่งในนี้ด้วยกันทั้งหมดเหรอคะ ดิฉันคงเข้ามาช้าไปหน่อยเป็นสสสมัยแรกแต่อ่านงบประมาณทีไรก็รู้สึกเจ็บหัวใจทุกทีอยู่มา35 ปีไม่เคยคิดเลยว่าประเทศเราเอาเงินไปใช้กับอะไรขนาดนี้ เราอยากให้มีพลเมืองที่มีคุณภาพ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยค่ะ เหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยมันมีแฮชแท็กหนึ่งขึ้นมาว่าไม่อยากท้องในประเทศนี้ อย่าว่าแต่คุณภาพเลยค่ะ ทุกครั้งที่เหตุการณ์ทางการเมืองมัน มันอย่างนั้นนะคะ <laughs> คนก็จะพูดตลอดว่าไม่อยากจะมีลูก ไม่มีลูกดีกว่า กลายเป็นว่าเหตุการณ์ทางการเมืองแต่ละครั้งเนี่ย เหมือนยาคุมกำเนิดประชาชนโดยอัตโนมัติเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้สังคมไทยสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพอย่างไรเราเนี่ยแหละค่ะนักการเมืองอย่างเราเราเนี่ยแหละค่ะที่จะต้องเป็นตัวอย่างให้กับทุกคน ดิฉันไปงานวันเด็กในชุมชนนะคะแต่ก่อนเนี่ยเวลาคนถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเราจะได้ยินแต่ว่าอยากเป็นตำรวจทหารคุณครูนั่นนี่เชื่อไหมคะว่าล่าสุดเนี่ยมีคนบอกว่าอยากเป็นนักการเมืองอยากเป็นสสเรากำลังทำให้ภาพของนักการเมืองภาพของสสที่ในอดีตเนี่ย มันดูแบบ ไม่อยากเป็นอะ ทำให้คนรู้สึกว่ามันเป็นได้ทุกคนเป็นสสได้ทุกคนเป็นนักการเมืองได้นี่ต่างหากเป็นสิ่งที่เราจะสร้างพลเมืองได้ สุดท้ายเราอยากให้สังคมเป็นแบบไหนเราต้องเป็นผู้ใหญ่แบบนั้น ผู้ใหญ่แบบหนึ่งที่น่านับถือมากค่ะคือผู้ใหญ่ที่เอาชนะอัตตาเอาชนะอีโก้ของตัวเองสามารถฟังความคิดเห็นต่างของผู้ที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิน้อยกว่าตัวเองได้อย่างสงบ ใจกว้างและสง่างาม น่าเสียดายที่ผู้ใหญ่บางคนไม่ได้เติบโตมาเป็นบุคคลเช่นนั้น แต่ดิฉันหวังว่าจะไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ในสภาแห่งนี้นะคะขอบคุณค่ะ